ถังก๊าซ3ถังกล้องวงจรปิดจับภาพขับมาด้วยความเร็วรถตู้ประสบอุบัติเหตุไฟคลอกตายหมู่ 11 ศพมีประกันคุ้มครองความเสียหาย 10 ล้านบาทเยียวยาคนละ 1.1 ล้านส่วนคนขับรถได้รับความคุ้มครอง 135,000 บาท ความคืบหน้าอุบัติเหตุรถตู้โดยสารสายกรุงเทพมหานครอำนาจเจริญประสบอุบัติเหตุเสียหลักพุ่งชนตกร่องกลางถนนมิตรภาพช่วงมจบกอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาจนเกิดไฟลุกไหม้ท่วมทั้งคันคลอกผู้โดยสารที่นั่งมาเต็มคันรถเสียชีวิตหมู่ 11 คน วันนี้วันที่ 22 มกราคม 66 เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจุดบริการประชาชนหน่วยกู้ภัยฮุก 31.4 คิ้วบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ขณะรถตู้วิ่งมาด้วยความเร็วสูงขามุ่งหน้ากรุงเทพมหานครก่อนเสียหลักชนแผงกั้นร่องกลางถนนก่อนเกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงและรวดเร็วเหตุการณ์นี้มีผู้โดยสารนั่งมาในรถรอดชีวิต1คนกระเสือกกระสนออกมาจากตัวรถได้ทันก่อนเกิดไฟลุกไหม้ส่วนผู้โดยสารคนอื่นๆและคนขับร่างอัดกระแทกติดคาซากรถก่อนถูกไฟคลอกเสียชีวิตทั้งหมด 11 คนในจำนวนนี้มีเด็ก 2 คนอยู่ระหว่างการชันสูตรเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคล ตรวจสอบพบรถตู้คันเกิดเหตุถูกเคลื่อนย้ายมาไว้ที่หน้าสภ.สีคิ้วสภาพถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันดำเป็นตอตะโกภายในห้องโดยสารใต้เบาะนั่งมีถังเชื้อเพลิงก๊าซ NGV 3 ถังซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ขณะที่นายสมศักดิ์เปรมปวีเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันภัยจังหวัดนครราชสีมา คปภ.ตรวจสอบรายละเอียดการทำประกันภัยของรถตู้คันเกิดเหตุพบว่าเจ้าของรถเป็นของห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญส่วนคนขับทราบชื่อนายวันชัยเสวาภพซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต 11 คน พบหลักฐานการทำประกันภัยภาคสมัครใจประเภท 5 รวมทั้งมีประกันอุบัติเหตุและประกันพรบภาคบังคับในการดูแลของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยเมื่อดูรายละเอียดการคุ้มครองความเสียหายจากอุบัติเหตุครั้งนี้พบว่าคุ้มครองผู้โดยสารที่เสียชีวิต 10 รายได้รับความคุ้มครองจากพรบ 500,000 บาทจากประกันภาคสมัครใจ 500,000 บาทและประกันอุบัติเหตุ 100,000 บาทรวมค่าชดเชยรายละ 1,100,000 บาทส่วนกรณีของคนขับรถได้ความคุ้มครองแค่ค่าปลงศพจากพรบ 35,000 บาทและประกันอุบัติเหตุอีก 100,000 บาทรวม 135,000 บาทอยู่ระหว่างประสานงานกับบริษัทประกันภัยเพื่อดูแลค่าชดเชยเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยเร็ว ขอบคุณข้อมูลจากข่าวออนไลน์ 7HD